และเมื่อครูใหญ่และ Voice Trainer มาถึง การแจกโจทย์เพลงในสัปดาห์นี้ก็เริ่มขึ้น
อ่า
มันเป็นเรื่องจริง
ฟังนะ
ดังหน่อยนะ ฟัง
เพลงไงอะ
เพลงแรกอะ
เพลงแรกสิ
เพลงแรกไม่เป็น
เพลงแรกวัดสิทธิ์กลิเบอรี่นะจ๊ะอยู่กับครูบี ต่อไปเพลงที่สอง
เสนอราคามา
ใครคิดว่าตัวเอง ก็ เพลงรักเพลงหนึ่งนะจ๊ะใหญ่กว่าโตอยู่กับครูบี
ต่อนะครับ
เพลงต่อไปแซ่บมาก อย่าโกรธพวกครูนะ
กดครูนะลูก
ซาร่า ซาร่า
รู้จักไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราเปลี่ยน
ไม่ใช่หนู Without you
Without you อยู่กับครูปุ้มนะคะ เพลงต่อไป อันนี้ร้องยากมาก
เพลงนี้ยากหน่อย
อย่าเลย
Yeah.
ชื่อแช่ของบีคิง
ตกแล้วตก
ตูน อยู่กับครูการนะจ๊ะ
คือผมรู้แล้วครับเพราะว่าครูการบอกว่าผมพูดเพราะ ว่าร้องเลยให้ผมพูดใช่ไหมครับ
ต่อไปบีคิง
มาฟัง
ชอบอยู่แล้ว
Let's get loud เป็นคนลงเฟส
อาบลูน่ามาลูก
อยู่กับครูปุ้มค่ะ เต้นแล้วนะหนเดียวขอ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 เลยจ้ะ รอมานานเนี่ย เบื่อเพลงช้า ต่อไป
ได้ใช้ภาษาสเปนด้วย
ต่อไปแมนมาก
อะไรนี่
เจอเพลงพี่ต้าว่ะ
ขอเลยเหรอ ขอเลย
ขอเลยเลย
โอเคเหตุผล Black Tape อยู่กับครูเบค อะไรอะไร
ไม่เหมาะวะ
ไม่โกรธเลย
ชื่อเพลงอะไรเนี่ย
เหตุผล
เออ
แมนมาก รู้จักเพลงพวกนี้หมดเลย โอเค อ่ะหลุดลอกนะจ๊ะของวิตามินเออยู่กับครูการนะ
ไอ้บอยหลับฝันดีเลยเนี่ย
ต่อไปเพลงคู่
มันเพลงคู่
ฝันดีกันเลย ไอซ์ลันยูต้าไอ้ต้าไอ้ต้า พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะคนใจง่ายนะจ๊ะของไอซ์แลนด์อยู่อยู่กับครูการนะตุ้ย
ต่อไป
Music Lover มาชานะจ๊ะอยู่กับครู
เย้
แต่เพลงต่อไปมันมาก
วีคนี้ วีคนี้บูน่าต้องจิกอีกแล้ว
ซ้อมซ้อมร้องนอนกับเก้าอี้ แค่ intro ก็รู้เลย
ถูกใจ
ให้ intro ก็ชอบเลยนะ
เสียงก็ได้แล้วเย้เย้
จริงๆเป็นจริงๆเป็นต้านะเพลงนี้
โอ้ เพลงอะไรคะ Oops I did it again
Again เสียงอยู่กับครูบีนะ
I think I
ดีนะแก
โอ้หน้าก็ได้แล้วอะ อะไรเอ่ย
ได้
อยู่กับครูบิ๊กนะจ๊ะความจริงในใจคริสโน
ขอบคุณครับ